สวัสดีจ้าคุณผู้ชม สวัสดีนะคะ วันนี้พามาเขาดิน เขาดินระยอง ทุ่งควายกิน พามาชมอีกโซนหนึ่งฝั่งทางนี้เรายังไม่เคยมา ฝั่งนี้เลย ฝั่งทุกทีเรามาอยู่ฝั่งข้างหลังโน้นชมทุเรียนลูกกลมสวยมากเลย โอ้โห ลูกนี้ทำไมจะสวยขนาดนี้ ลูกกลมมากเลยอ่ะ
ใหญ่
โลเท่าไหร่นี่แม่
8 90
90 90
ก็ลูกมันกลมไง
จัมโบ้สวยสวยโอ้โห
คุ้มไหมลูกเดียวคุ้ม
คุ้มเลยเนี่ยครูนั่นนะกิน5 คน
ขาเลาะมาม่าตัวนี้
จ้ารู้จักป้าขาเลาะด้วยเหรอ
จ้าดู
โอ้ย
ติดตามในทูมุกอยู่แล้วป้า
ขอบคุณ โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
จ้า
เดี๋ยวมาซื้อทุเรียนร้านไหนเนี่ย
ค่ะ
มาซื้อทุเรียนเหรอ
จ้ามาซื้อทุเรียน
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่ลาซานจ้ะ
ฮะ
อยู่ลาซาน
ลาซาน ซอยลาซานเหรออ๋อซื้อทุเรียนที่นี่ไปขายเนาะดูช่องคุณป้าอยู่
จ้า จ้าอยู่ซอยลาซาน จ้าจ้า จ้าดูช่องคุณป้าอยู่
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
เพราะว่าหนูติดตามตลอดแหละ
เหรอจ้าจ้าขอบคุณจังเลย ดีใจดีเจอ FC
<laughs>
ได้ทุเรียนอย่างวันนี้
ได้หน่อยหนึ่งจ้ะป้ายังไม่ได้เยอะหรอก
เหรอ เหรอ
จ้ะ
ส่วนมากซื้อรถไหนหรือซื้อตามรถเนี่ยเหรอ
ซื้อตามรถมั่ง ซื้อตามแผงมั่งป่ะ แต่วันนี้แผงไม่ค่อยสวย
แผงไม่ค่อยสวย ทุเรียนมัน
มันจะวายแล้วจ้ะป่ะ
ใช่ป้าก็ไปมาเนี่ยไปเนินสูงไปอะไรมาเขาก็บอกทุเรียนไม่ค่อยมี
มันจะวาย จ้ะมันจะวายแล้วมันเลยไม่งาม
นี่น่ากินเนาะเนี่ยเนาะลูกเนี่ยเนาะขายดีเนาะค้าขายตอนนี้ลาซาน
จ้ะ จ้ะพอได้ขายอยู่ป่ะ
พอได้ขายอยู่เนาะ
จ้ะจ้ะพอได้ขาย
จ้าจ้า เดี๋ยวถ้าเกิดไป เดี๋ยวจะไปอุดหนุน ก็อยากจะเข้าไปกรุงเทพอยากไปทำคลิปแบบกินเที่ยวอะไรกรุงเทพอยู่นะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่ามันก็โควิดไง
จ้ะหนูอยู่ตลาดดวงพลอยนะป้า
ดวงพลอยเหรอ
จ้ะตลาดดวงพลอย
แล้วมีเบอร์ไหมอ่ะ
ฮะ
เบอร์
เบอร์
ฮะโอ้ย เดินมาเจอ FC ดีใจมาก น้องขายส้มตำอยู่ตลาดดวงพลอย ใครกี่หิวกรุงเทพซอยลาซาน ไปอุดหนุนน้องได้ เดี๋ยวป้าหายโควิด เดี๋ยวป้าไปกิน โอ้ยดูภูทุเรียนดูเนื้อทุเรียนสวยมากเลย เต็มรถเลย จัมโบ้ สวยๆ ทุเรียนสวยวันนี้ทุเรียน แต่ทุเรียนก็หายากนะทุเรียนไม่ค่อยจะมีละ มันจะเป็นบางคัน วันนี้พามาชมโซนนี้นะคุณผู้ชม ดูดิดูแดดดิ
คนไหนมันก็ต้องดูมันจะ เนื้อรถ
นี่เบอร์นี่เท่าไหร่อ่ะ
เบอร์นี้ขายแล้วจ้ะ
เอาขายแล้วเหรออ๋อเบอร์ข้างบนเท่าไหร่อ่ะ
เบอร์บน120
120
บอก120
120
ฮะ
เบอร์กลางเบอร์กลาง
ได้118 บาทพี่
เบอร์กลาง
ขายแล้วครับ ฮะ วันนี้ขายไป110
อันนี้ร้อยข้างหน้านี่เขาขายไปแล้วขายไปแล้วขายอยู่110
ไม่เล็กหรอพี่
120ข้างบน
ลูกสวยๆกลมๆแล้วแหละ
เออ ทุเรียนกำลังกินเลยภูสวยๆเลย กำลังกิน ไม่เกิน ประมาณ2 โล 3 โลอ่ะไม่เกินเนี่ย2 โลครึ่ง2 โล 8นะ
คนมีกำลังซื้ออย่างเงี้ย
เออ
ไปไม่ไหว
ใช่ลูกไหวลูกใหญ่คน แบกไม่ขึ้น ทุเรียน น่าซื้ออยู่ คนซื้อเยอะมาก
ขายปีกค่ะโลละ90
น้ำสวยเลย
ขายปีกโลละ90
ขายปีกโลละ90เหรอคะ อ๋อขายปีก
เปลือกหนาไหมก้านยาวก้านยาวก็เปลือกหนานิดหน่อยค่ะ
อันนี้คือก้านยาวเหรอคะ
ไหนหันกิโลมาทางนี้ที่ลูกไหนเรียกเข่งมาทางนี้หน่อย4 โลใช่ไหม4 โล 90
แต่มันน่ากินนะ มันแก่จัด สวยเลย
360จ้ะหนู
เอาลูกแก่เลยนะ แกะกินเลยได้ไหม
แกะไม่แกะ ไม่รู้ไม่แกะ ไม่แกะ
ไม่แกะ ก้านยาวขายปีก90คุณผู้ชมลูกกำลังกินกลม
จ้าป้าจะตัด
สวยอยู่
ได้ทุเรียนไหมวันนั้นอ่ะ
สวยเลยจ้า
จัมโบ้ขายเท่าไหร่เนี่ยเนาะ
115เลยจ้า
จัมโบ้115
เบอร์สวยนะจ้า
เบอร์สวย โบ้สวยจริง
ๆอันนี้125ยกเข่ง120เลยจ้า
ๆยกเข่ง120แล้วเนี่ยลูก
เหมือนกันค่ะ125ยกเข่ง120เลยจ้าอันนู้น100ยกเข่ง90เลยจ้า
พวงมณีเนื้อดีนะพี่
พวงมณี
ค่ะ อันนี้ขนาดว่ายังกินน่าจะกินพรุ่งนี้ค่ะแต่เนื้อเหลืองดี อันนี้แก่จัดแล้วค่ะโลละ100เลยพี่ยกเข่ง90จ้ะ หวานหอมนะคะ
นี่รถนี่เท่าไหร่อ่ะทุเรียน เบอร์นี้เท่าไหร่อ่ะเนาะ
วันนี้125จ้า
125 125 บาท
หมอนน้ำเขียวมันอร่อยกว่า ผมเปิดไว้ให้ชิม
อ้าวเจอกันอีก <laughs> เจอกันอีกแล้วเดินวนกันไปวนกันมา
กิ
นดูหมอนน้ำเขียวอร่อยเจ้
หมอนน้ำเขียว
สมบูรณ์ มาจากบ้านกกอกป่ะเนี่ย มาจากบ้านกกอกเปล่า
เปล่าจ้า
หรือมาจากชัยนึกว่ามาจากชัยพล
บอ
ไม่ได้มาจากชัยพลดอก
โลเท่าไหร่เนี่ยพี่
บอก110 บาท
110 บาท
ไปถามที่อื่นดูก่อนได้เขามีแต่103 120 103
เชิญชิมทุเรียนน้ำเขียว
น้ำเขียวทุเรียนน้ำเขียวกินอร่อยเนี่ยเม็ดแดงแป๊ดเห็นมันเนี่ย แก่จัดแล้ว
โอ้มันไล่สดความเนี่ยนะ
ไไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผิดหวังเนี่ยเอาเลย
ลฟ์สด
ไปหาดูในตลาดนี่ราคานี่ไม่มีหรอก อันนี้ผมบอก120หนัก
ทุเรียนอร่อย อร่อยจริง
หนักจริงแต่ว่าอร่อยกว่านั้นแต่มันไม่หวานแต่มัน เหมือนการยาว
140แต่ทุเรียนเขาสวยนะไม่มีตำหนิเลยนะ น้ำสวย
เห็นอยู่นู่นไม่ใช่เหรอหนองค้า เมื่อกี้เห็นพี่อยู่หนองค้า
เหรอ ร้านนี้สวยทุเรียน รสสวยทุเรียนรสสวยเลยเบอร์เท่าไหร่เนี่ย
อันไหนคะ 120ค่ะ
โอ้120หมอนใช่ไหม
หมอนทองค่ะ
หมอนทอง120ตัวละ120คุณผู้ชมก็สวย เมื่อกี้140อันนี้120
เท่าไหร่คะนี่ นี่เท่าไหร่อ่ะ ตำหนิเหรอ
มันเป็นผิวนี่นิดๆอ่ะไม่ได้ปัดออกแต่ว่าเนื้อไม่ได้เป็นลายเป็นแค่ผิวนิด
ๆเป็นตำหนิที่ผิวนิดๆอันนี้ขายเท่าไหร่อะเนาะ120 บาท
ตกใจหน่อยนั่นแหละ อันนี้ไปตาเดี๋ยวเราไปถึงตาเดี๋ยวเราเออมันก็เบอร์ มันก็ตกลงกันเท่าไหร่มันก็ตามไปเนี่ยนะ
120 ทางนู้นก็มีนะร้านทุเรียนอ่ะ ทั้งแถบทั้งแนวนี่แหละ แต่ว่าป้าไม่เดินแล้วจ้ะป้าร้อน มันก็จะอยู่ราคาก็จะอยู่ประมาณเนี้ย110 120สวยจัดก็140เพราะว่าของมันจะหมด
รับได้กันที่มันเสียมันไปผ่ามา ผ่าหลังมา
ทุเรียนของมันจะหมด ราคาก็ไม่หนีกันเท่าไหร่110 120 104
จ้า
อันนี้สุกในปิง ขายเท่าไหร่อ่ะ
ขาย80จ้า
ทุเรียนอะไรจ๊ะ
ชะนีค่ะ
ชะนีสุกในปิง80บักเงาขายยังไงอ่ะ
20จ้า
โลละ20ทุเรียนขายยังไงคะ
85จ้ะชะนี
85ชะนี ชะนีน้อย ทั้งหมดเนี่ย ก็คือ ร้านขายทุเรียนที่เขาดินเนาะ แต่ว่ามันชุของมันจะหมด ก็มีรถละเล็กละน้อยรถละครึ่งรถ ป้าก็ พาเดินแค่นี้แหละไม่เดินเยอะแล้ว นะคะขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกคนที่รับชมนะคะ ก็จบคลิป ตลาดเขาดินวันนี้นะคะ ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ